ปลอมนะฮะ นี่ ออกมาบอกว่าเป็นข่าวปลอมแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมาเป็นข้อพิสูจน์นะ
อืม
เพราะเราก็มีการตั้งข้อสังเกตได้ว่า มีการใช้ทหารรับจ้างจากต่างชาติมาหรือเปล่าโดยเฉพาะ ช่วยในการ บังคับโดรนหรืออัปโหลดโดรนพลีชีพเหล่านี้
ใช่ใช่ มันมีเสียงไง เรามีเสียงหรือเปล่าเสียงคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษ
อืม
นะเสียงคลิปที่เป็นภาษาอังกฤษทางวอ แล้วมันหลุดมานะซึ่งไม่ใช่ทหารเขมรแน่
อ่า
เสียงเนี่ยไม่ใช่ทหารเขมรแน่
ใช่
ก็เลยมีการล่ำลือกันว่าสงสัย นะมัน คือคราวนี้โดรนของเขมรเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับเราพอสมควรท่านผู้ชมนะจากแรกเดือนกรกฎาคมรอบนี้มันโดรนจำได้ไหมว่าตอนที่รบกันเสร็จตอนปลายเดือนมกราคมปลายเดือนกรกฎาคมเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมีการสัญญาสันเซ็นสัญญาสันติภาพอะไรกันแต่ก็จะมีโดรนปรากฏโดรนอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตลอดเวลา
บ่อยเลย
บ่อยเลยนะ
บ่อยเลย
โดรนไร้สัญชาติไม่รู้โดรนอะไร
อืม
บัดนี้พอรบกันอีกครั้งหนึ่งเห็นชัดเลยว่าโดรนของเขมรติดระเบิดแล้วก็มาบอมมาบอมมาบอมนะ
โดรนเนี่ยมันจะมีสามประเภท
ครับ
นะมีโดรนลาดตระเวนนะฮะคอยสอดส่องถ่ายภาพโดรนทิ้งระเบิด
อ่า
แล้วก็โดรนพลีชีพ
อืม
นะ สามประเภท
วันนี้นะครับมีคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่ง เห็นไหมท่านผู้ชมไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจับภาพไปเลยตรงนี้ไว้ไอ้กล่องตรงนั้นแหละกล่องด้านขวามือเนี่ยแหละ
อืม
ที่มีเครื่องหมายตากากาชาด และก็มีธงของญี่ปุ่นนะครับอันนั้นเนี่ยได้รับมอบมาจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นเป็นชุดปฐมพยาบาลที่มีธงชาติญี่ปุ่นติดอยู่นะครับเขาเอาไว้ใช้ ในแง่ของมนุษยธรรม นะครับไม่ใช่เป็นชุดพยาบาลที่ เอามาให้กับทหารใช้ในการไปรบราฆ่าฟันนะครับ นี่ครับ เพราะว่า ทันทีที่คลิปนี้ปรากฏออกไปมีผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศนะครับของญี่ปุ่นชื่อว่าทาโกเขาก็ระบุทหารเขมรกำลังโจมตีกองทัพไทยปรากฏชุดปฐมพยาบาลที่ดูเหมือนจะได้รับมอบจากโครงการ โอ ดี เอ ของญี่ปุ่น น่าเสียดายเหลือเกินไทยเนี่ยถือเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดสำหรับญี่ปุ่นราชวงศ์ญี่ปุ่นและราชวงศ์ไทยก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในขณะที่กัมพูชาเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับจีนอยู่ภายใต้ระบอบเผด็จการและมีปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างมากมายนะครับชาวเน็ตญี่ปุ่นก็เข้าไปแสดงความเห็นสอบถามขอโทษนะคือเราดูไม่เป็นเลยไม่รู้ว่าเป็นทหารกัมพูชาคุณดูออก